เนี่ยแค่เนี้ยง่ายๆอืม
แค่นี้ ก็บีบ
อืม
ผมไม่ต้องวางยาเลยเหรอ หงายท้องเลยครับ
พอเข้าแล้วก็อยู่เลยเนี่ย ครึ่งๆหน่อย เหลืออีก2 วันก็หมดตุย
ปลาจะโตล่ำ ล่ำเป็นส่วนๆ
มันรับทั้งตัวอืด
เอาฉีดแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ แล้วได้แต่ละ นะครับ
แค่นี้ก็ตายแล้ว
โอ้แค่นี้ ไม่รอดแล้ว
เหลือทิ้งไว้เดี๋ยวจัดการฉีดเอง